Welcome back to the channel 2026 เสียง ดนตรีเปิดคลิปเบาๆ พร้อมภาพมุมสวยของ Mitsubishi Pajero Sport 2026 ที่วิ่งบนถนนภูเขา และในเมืองก่อนจะซูมเข้าที่โลโก้ Mitsubishi สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราอีกครั้งวันนี้เรามาพบกับหนึ่งใน SUV สุดแกร่งที่หลายคนรอคอย Mitsubishi Pajero Sport 2026 รุ่นใหม่ล่าสุด ที่พร้อมกลับมาสร้างความฮือฮาในตลาดไทยอีกครั้งบอกเลยว่ารอบนี้ Mitsubishi จัดเต็มทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และความหรูหราในระดับที่เหนือชั้นกว่าเดิม ตั้งแต่แรกเห็น Pajero Sport 2026 ดูมีความแข็งแกร่ง แต่หรูหรามากขึ้น ตัวรถถูกออกแบบภายใต้แนวคิด Dynamic Shield Generation ใหม่ที่ให้ความรู้สึกบึกบึน และล้ำสมัยไปพร้อมกันด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าแบบ LED Matrix ที่สว่างและคมชัดกว่าเดิมเส้นสายรอบตัวรถถูกออกแบบ ให้เฉียบคมแต่ยังคงกลิ่นอายความเป็น Pajero Sport ที่เราคุ้นเคยกันชนหน้าหลังดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกสปอร์ตขึ้นขนาดล้ออัลลอยอาจเพิ่มเป็น 20 นิ้วในรุ่นท็อป พร้อมยางแบบ All Terrain ที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในคุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ห้องโดยสารของ Pajero Sport 2026 ดูหรูหรา และพรีเมียมมากขึ้นวัสดุภายในใช้หนังแท้คุณภาพสูงตัดเย็บ ด้วยด้ายคู่แบบเดียวกับรถยุโรปแผงคอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่หมดดูเรียบแต่มีความล้ำสมัย หน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงรอบทิศจาก Mitsubishi Premium Sound ที่ให้คุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์เบาะหลังแถว 2 และแถว 3 สามารถพับไฟฟ้าได้เพิ่มความสะดวกสบาย และพื้นที่เก็บสัมภาระ ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย Mitsubishi ก็ไม่ยอมน้อยหน้าระบบช่วยขับขี่ครบทั้ง Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist Blind Spot Monitoring และระบบกล้อง 360 องศาที่ให้ภาพชัดระดับ HD มีระบบตรวจจับคนเดินถนน และการเบรก อัตโนมัติ เมื่อตรวจพบอันตรายขณะขับในเมืองรวม ถึงระบบช่วยลงทางลาดชัน และโหมดขับเคลื่อน 4WD Super Select 4-2 ที่เป็นจุดขายของ Pajero Sport มาโดยตลอด หัวใจสำคัญของ Pajero Sport 2026 คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบใหม่ขนาด 2 4 ลิตรรุ่นปรับปรุงล่าสุด ให้พละกำลังสูงสุด ประมาณ 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร ทำงานรวมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้เนียนและแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่า Mitsubishi อาจเปิดตัวรุ่นไฮบริด หรือ Plug-in Hybrid เพื่อรองรับตลาดที่เน้นความประหยัด และรักสิ่งแวดล้อมมากขึ้นระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ให้ ขับนุ่มขึ้นแต่ยังคงความหนึบแน่นในแบบ Pajero Sport ที่หลายคนชื่นชอบ เมื่อพูดถึงราคาถึงตอนนี้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าราคาจำหน่ายในไทยน่าจะเริ่มต้นประมาณ 1.3 ล้านบาท ไปจนถึงราวๆ 1.8 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อป ซึ่งหากเทียบกับสิ่งที่ให้มาทั้งดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีระดับสูง และสมรรถนะที่ลุยได้ทุกเส้นทางถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่า และน่าจับตามองอย่างมาก และแน่นอน Mitsubishi Pajero Sport 2026 ยังคงเป็นรถสำหรับคนที่รักการผจญภัย แต่ต้องการความหรูหราในเวลาเดียวกันไม่ว่าจะขับในเมือง หรือลุยต่างจังหวัดรถคันนี้ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ได้ครบมันคือ SUV ที่รวมทั้งพลังความปลอดภัย และความสะดวกสบายไว้ในคันเดียว ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่มีดีไซน์บึกบึนภายในหรู และเทคโนโลยีล้ำสมัย Pajero Sport 2026 คันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ผล